สวัสดีครับผมฟิล์มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา ทดสอบปืน Benelli m สอง sp ลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับ โช้คเบอร์ห้าครับ cylinder choke ด้วยการยิง ก้อนเหล็กนี่ครับ หนักใช้ได้อยู่ หนาด้วย ไม่ทราบว่าหนาเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับ กระสุน สี่แบบครับ มีลูกโดดครับ เป็นลูกโดดของ Bullet Master อันที่สองก็จะเป็นลูก O-Buck ของ Seller and Belot ครับ อันที่สามก็จะเป็น ลูก Birdshot ของ เอ็น อาร์ ซี ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลูก Buckshot O-Buck มีเก้าเม็ดของ Bullet Master เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นัดแรกเลยเดี๋ยวเราก็จะมาลอง เป็นลูกลูกโดดของ Bullet Master กันก่อนนะครับ ไปดูเลย ผลที่ได้ก็คือว่า เป็นรูครับ ทะลุเลยลูกโดด ลูกโดดของ Bullet Master ครับ ต่อไปก็เป็นลูก Seller and Belot เก้าเมตรครับ ผลที่ได้ก็ มันน่าจะซ้ำจากรอยเดิมลูกโดดเมื่อกี้ครับ เป็นรูกว้างเลย เดี๋ยวลูกเจ็ดสิบ ลูกหกสิบของ เอ็น อาร์ ซี แล้วก็ลูกเก้าของ Bullet Master ครับ เดี๋ยวผมก็จะจะลองยิงข้างบนดูบ้าง เล็งข้างบนดูไม่ให้ซ้ำกับรอยเดิม เดี๋ยวไปดูกันครับ จากที่เห็นแล้วก็เมื่อกี้ได้ทดสอบด้วยลูก หกสิบ เมตรของ เอ็น อาร์ ซี เลยครับ Birdshot ก็แทบยังไม่ได้เป็นอะไรเลย เดี๋ยวเรามาลอง โอบัคของ Bullet Master กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยิงด้านบนเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมอะ สุดท้ายก็เป็น โอบัค เก้า เมตรของ Bullet Master ครับ โอเคครับ ผลที่เกิดขึ้นจากการยิงด้วย โอโอบักเก้าเมตรของ Bullet Master ครับ ข้างบน ผมเล็งข้างบนเมื่อกี้ ก็แทบจะไม่มีรอยอะไรเกิดขึ้นเลย งั้นผมสรุปว่าลูกโดดเนี่ย ยิงเหล็กก้อนนี้ร้ายแรงที่สุดแล้ว เพราะมันเป็นเม็ด ลูกโดดเป็นเม็ดเดียว ที่ออกจากปากลำกล้อง พลังงานก็จะไปทิ้งที่กระสุนเพียงเม็ดเดียว ไม่เหมือนพวก birdshot buckshot พวกนี้ครับ เดี๋ยวผมขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม ถูกใจ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ